วันที่ 22 สิงหาคม 2567 เวลา 8:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันไชน์ตั้งอยู่ในเขตซงเจียง แถบชานเมืองนครเซี่ยงไฮ้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ศาสตราจารย์นายแพทย์จิ้นหลิงจิง ผู้อำนวยการศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันไชน์และผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรแบบจำลองศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันไชน์ศูนย์ฟื้นฟูนี้เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลในภาคตะวันออกของจีน มีพื้นที่ 264,000 ตารางเมตร มีอาคาร 19 หลัง เตียงผู้ป่วย 1,000 เตียงที่สำคัญเป็นศูนย์ที่รักษาฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ครอบคลุมทุกด้านที่ก้าวหน้าทันสมัย รับผู้ป่วยราว 500,000 คนต่อปี ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำนครเซี่ยงไฮ้ และนายหุยเหลียงยู่ รองนายกรัฐมนตรี มาเปิดศูนย์นี้เมื่อปี 2550 มุ่งความเป็นเลิศ 4 ด้านหลักได้แก่ การรักษาผู้ป่วย การทำวิจัย การพัฒนาบุคลากร และวิศวกรรมเพื่อการฟื้นฟูยึดมั่นหลักการการฟื้นฟูอย่างครอบคลุมทั้งร่างกายและจิตใจ ฟื้นฟูทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน และการปรับตัวเข้ากับสังคม ด้านการรักษาผู้ป่วย มีการฟื้นฟูระบบประสาท การฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อ การฟื้นฟูหัวใจและปอด การฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็ง การฟื้นฟูในเด็ก สุขภาพสตรี และผู้มีปัญหาทางการได้ยินและมองเห็นด้านการทำวิจัยและพัฒนาบุคลากร ร่วมมือด้านการศึกษากับมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนและต่างประเทศกว่า 30 แห่ง ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยถงจี้ นครเซี่ยงไฮ้ จัดหลักสูตรเวชศาสตร์การฟื้นฟู ระดับปริญญาตรี 2+2 เรียนที่มหาวิทยาลัยถงจี้ 2 ปี และที่ศูนย์ฟื้นฟูอีก 2 ปี ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รับนักศึกษากว่า 300 คนต่อปี มีสมาพันธ์โลกด้านการฟื้นฟูทางกายภาพให้การรับรอง และถือเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ดีที่สุดของจีน และด้านวิศวกรรมเพื่อการฟื้นฟู ผสมผสานการฟื้นฟูที่ดีอยู่แล้วกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรการฟื้นฟูด้วยธาราบำบัด ช่วยเหลือผู้มีปัญหาเรื่องการลงน้ำหนัก ผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง หรือผ่านการผ่าตัดข้อเข่า มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวใต้น้ำ นำมาวิเคราะห์และช่วยเหลือได้อย่างตรงจุด ที่ชั้น 5 ทอดพระเนตรแผนกการบำบัดและการฟื้นฟูระบบประสาท จัดสร้างห้องและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีพื้นที่เปิดโล่ง การทำกิจกรรมฟื้นฟูร่วมกันของผู้ป่วย ผู้พิการไม่โดดเดี่ยว ทำให้รู้สึกว่าการบำบัดฟื้นฟูคล้ายกับการเล่นเกมหรือออกกำลังกาย เกิดกำลังใจพัฒนาฝึกฝน ไม่ต้องนอนอยู่แต่ที่เตียง ที่ชั้น 4 เป็นแผนกออร์โธปิดิกส์ มีศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ที่บาดเจ็บจากการทำงาน ให้กลับไปทำงานได้อย่างเป็นปกติ ฝึกการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ทำอาหาร มีสถิติของผู้ป่วยในนครเซี่ยงไฮ้มารับการรักษา80%สามารถกลับออกไปทำงานได้เป็นปกติถึง78%ที่ชั้น 2 เป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม ผู้สูญเสียการสื่อสาร การออกเสียง หรือผู้มีภาวะการกลืนลำบาก และมีห้องฟื้นฟูอัจฉริยะ กาลิเลโอ ที่จำลองสถานการณ์เสมือนจริงในสภาวะต่างๆ เช่น เดินป่า ล่องเรือ หรือนั่งรถ เพื่อให้ผู้เจ็บป่วยกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ต่อไป การบำบัดฟื้นฟูมีผู้เชี่ยวชาญ เช่น แพทย์ พยาบาล นักกายภาพ นักจิตวิทยาคอยดูแลช่วยเหลือ ช่วยฝึกอย่างใกล้ชิด จัดสร้างห้องและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีพื้นที่กว้างขวาง การทำกิจกรรมฟื้นฟูคล้ายกับการเล่นเกมหรือออกกำลังกาย เกิดกำลังใจพัฒนาฝึกฝนไม่ต้องอยู่แต่ที่เตียง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงริเริ่มช่วยเหลือผู้พิการและผู้ป่วยในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2534 ทรงก่อตั้งสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ขึ้น เพื่อฟื้นฟูทั้งด้านการแพทย์ การศึกษา อาชีพ และได้กลับเข้าสังคม การเสด็จพระราชดำเนินเยือนศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันไชน์ครั้งนี้ นอกจากสานต่อความร่วมมือกันแล้ว ยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ เห็นพัฒนาการความก้าวหน้า เห็นประโยชน์และความสำคัญของการรักษาผู้ป่วย การทำวิจัย การพัฒนาบุคลากร และนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้ผู้พิการ หรือผู้ป่วยจากอาการโรคหรือสาเหตุอื่นใด ทุกเพศทุกวัยได้รับการรักษาดูแล ฟื้นฟูอย่างเอาใจใส่ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมอยู่ในสังคมได้ต่อไป จากนั้นเวลา 13:25 น.เสด็จพระราชดำเนินไปสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ ตั้งอยู่ที่เขตซงเจียง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของนครเซี่ยงไฮ้ จุดแรกทอดพระเนตรกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 13 เมตร และ 25 เมตร ซึ่งศาสตราจารย์หลี่จินหลิง บุคคลสำคัญที่ช่วยผลักดันการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 13 เมตร จำนวน 2 กล้อง แก่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทย ตัวแรกติดตั้งแล้วที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ และตัวที่ 2 จะติดตั้งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในปี 2568 ซึ่งจะช่วยตรวจสอบการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปจุดที่ 2 เป็นที่ตั้งของกล้องโทรทัศน์วิทยุเทียนมา ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 65 เมตร ผู้แทนสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ กราบบังคมทูลถวายการสาธิตการทำงานร่วมกัน ด้วยเทคนิคการแทรกสอดระยะไกลที่เรียกว่า VLBI ของกล้องโทรทัศน์วิทยุ 3 ตัว คือกล้องโทรทัศน์วิทยุของไทย เส้นผ่านศูนย์กลาง 40 เมตรที่เชียงใหม่กล้องฟาสขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 500 เมตรที่มณฑลกุ้ยโจว และกล้องโทรทัศน์วิทยุเทียนมา ซึ่งหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ มีคณะเจ้าหน้าที่และนักดาราศาสตร์ไทย เข้าระบบออนไลน์มาจากเชียงใหม่ด้วย รวมระยะทางการทำงานร่วมกันแบบ VLBI เป็นระยะทางไกลถึง 2,620 กิโลเมตร กล้องโทรทัศน์วิทยุแต่ละตัวจะจับสัญญาณและบันทึก ที่อาคารศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ VLBI ทอดพระเนตรแบบจำลองเครือข่าย VLBI และห้องควบคุมปฏิบัติการ VLBI ศาสตราจารย์เซินจื้อเฉียง ผู้อำนวยการสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กราบบังคมทูลเรื่องสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ความร่วมมือระหว่างสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กับประเทศไทย และความร่วมมือระหว่างกันในอนาคต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้เมื่อปี 2552 ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนของประเทศไทยในด้านการศึกษาค้นคว้าด้านภูมิมาตรศาสตร์และการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกซึ่งต้องใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุ 2 ตัวที่มีระยะห่างอย่างน้อย 1,000 กิโลเมตรเพื่อรับสัญญาณคลื่นวิทยุย่านความถี่ S และ X จากวัตถุท้องฟ้าที่ให้กำเนิดคลื่นวิทยุในห้วงอวกาศลึกในเวลาเดียวกันนำข้อมูลมาประมวลผลหาพิกัดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกได้แม่นยำในระดับมิลลิเมตรต่อปี สถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ได้จัดสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาด 13 เมตรจำนวน 2 กล้องให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทยที่จังหวัดเชียงใหม่และปีหน้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนอกจากนี้จะติดตั้งที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดสงขลาในปี 2569 ด้วยงบประมาณของไทยซึ่งอยู่คนละเปลือกโลกและห่างจากจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 1,300 กิโลเมตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยและทรงติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์อยู่เสมอการประมวลผลข้อมูลจากสถานีดาราศาสตร์ต่างๆช่วยให้ทราบถึงสิ่งที่มีผลต่อคนและโลกของเราเช่นเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสภาพทางภูมิศาสตร์การเกิดภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวภาวะโลกร้อน ยิ่งมีความร่วมมือกับหลายๆประเทศทั่วโลกยิ่งจะช่วยให้การศึกษาวิจัยทางดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ของไทยก้าวหน้าตามไปด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน